ในส่วนของ ที โอ เอ Venture Holding นะครับ เกิดขึ้นจากการที่ ที โอ เอ Paint นะครับเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับในช่วงกลางปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตามที่ทุกคนทราบดีนะครับเราก็เลย ก่อตั้งบริษัท ที โอ เอ Venture Holding ขึ้นนะครับเพื่อความคล่องตัวในการบริหารงาน ซึ่งใน ที โอ เอ Venture Holding เนี่ยเราแบ่งกลุ่มธุรกิจเป็น สี่ ธุรกิจนะครับ ธุรกิจอันแรกคือสีนะครับแต่เป็นสีอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์นะครับธุรกิจที่สองก็คือ เราเรียกว่า Chemical Business นะครับธุรกิจที่สามคือ เอ่อ Automotive Dealer นะครับธุรกิจที่สี่คือ Property Development ครับ เรียนอย่างนี้ครับ ในส่วนขาหนึ่งนะครับที่ผมเรียนคือธุรกิจอันหนึ่งของภายใต้ ที โอ เอ Venture Holding เนี่ยคือธุรกิจผู้จัดจำหน่ายรถยนต์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรา มีมาแล้วสิบปีนะครับแต่คน คนทั่วไปเนี่ยมองนึกถึง ที โอ เอ เนี่ยก็จะนึกถึงสี นะครับ รถยนต์เนี่ยเราทำมาตั้งแต่ก่อนรถคันแรกนะครับในสิบปีที่ผ่านมาเราเริ่มต้นจาก Suzuki หลังจากนั้นเนี่ยเรา ขยายธุรกิจมาที่ เอ็ม จี นะครับ อยู่ในนามของ Best Auto Sales นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีสิบสาขา นะครับมีที่กรุงเทพสามสาขา นะครับมีที่ชลบุรีสี่สาขาแล้วก็ที่เชียงใหม่อีกสามสาขา นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเราขายสะสมนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน คัน นะครับเรียกว่าเราเป็นเบอร์เบอร์ต้นเลยเบอร์หนึ่งเลยใน เอ็ม จี กับ Suzuki นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราเห็นนะครับ คือการที่จะให้ portfolio เป็น business unit ที่ผมบอกว่ามันมีสี่ด้านนะครับใน ที โอ เอ Venture Holding ให้มันแข็งแกร่งเนี่ยมันยังขาดรถยนต์เนี่ยมันมีเรามี Eco Car ละ เอ็ม จี เราจะเห็นว่ามี เอส ยู วี ใช่ไหมฮะที่เป็นแนวหน้าและเขาก็ล่าสุดเขาเปิดเปิดตัว Pick Up นะครับเรื่องขาด Luxury เราก็เลย ได้เข้ามาทำ Luxury กับ Mercedes-Benz จริงๆผมอยากจะเรียนย้อนกลับอีกนิดนึงคือก่อนหน้าที่เราจะเข้ามาทำธุรกิจ ผู้จำหน่ายรถยนต์เนี่ยเราทำธุรกิจ relate กับรถยนต์มานานมาก นานสามสิบกว่าปีทั้งนั้นเลยนะครับแต่เรา อาจจะอยู่ต้นทาง นะครับเรามี สีชุบรถยนต์หรือว่าเรียกว่า อี ดี Paint นะครับ นะครับสีชุบกันสนิมนอกจากตัวถังตัว body แล้วนะครับแชสซีทั้งหมดเนี่ย เป็นของ ที โอ เอ ชินโตทั้งหมด บริษัทนี้ชื่อ ที โอ เอ ชินโตนะครับเป็นบริษัทที่เราจอยกับชินโตที่ญี่ปุ่น ซึ่งชินโตเนี่ยเป็นเครือของซูมิโตโม ชินโตมีความเชี่ยวชาญทางด้านสีชุบรถยนต์นะครับ จริงๆ ผมอยากจะเรียนว่าสีอุตสาหกรรมเนี่ยมัน related ทางด้านเทคโนโลยีทั้งหมดเลยนะครับ เรา spin off ออกมาเนี่ยเพื่อความคล่องตัว แต่ละบริษัทเนี่ยเรามี partner ก็คือ partner เราจะเชี่ยวชาญทางโน้ตฮาวเราจะมี channel ประกอบร่างกัน แล้วก็เรามีชิ้นส่วนรถยนต์อีก เรามีบริษัทชื่อ เจ ทู เอ นะครับ อันนี้ ยี่สิบหก ปี เราทำ Airbag ทำ Tape Safety Belt นะครับทำ steering wheel นะครับ ซึ่งทั้ง สาม ส่วนเนี่ยทำให้เราเห็นธุรกิจของประเทศไทย automotive ที่มันเติบโต ประเทศไทยนี่เป็นผมเรียนว่าเป็นธุรกิจหลักหนึ่งของประเทศไทยคือธุรกิจรถยนต์เลยนะครับพอเราเห็นธุรกิจรถยนต์เติบโตเนี่ยเราก็มองเห็นว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ก้าวไปข้างหน้านะครับก็เลยเริ่มต้นจาก สิบ ปีที่ผ่านมาคือทำ Suzuki เอ็ม จี แล้วก็ก้าวมาถึง Mercedes-Benz ผมเรียนว่า TOA Venture เนี่ยเราเราเราค่อนข้างเปิด Open นะครับแน่นอน core business เราเป็นสีนะครับแต่เราขยายพอร์ตนะครับจากรถยนต์ สี่สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์อีก ห้า ปีเราเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราขยายพอร์ตนะครับแล้วก็การที่เราเติบโตได้เนี่ยนอกจาก diversify business เราเติบโตไปที่ต่างประเทศครับนะครับเรามองไปที่ ซี แอล เอ็ม วี นะครับถามว่าทำไมเรามองไปที่นั่นแน่นอนอันนั้นคือ emerging market ครับใช่ไหมฮะแน่นอนใน ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยเราโฟกัสไปที่เมียนมากับเวียดนาม ซึ่งปัจจุบันนี้ตัวเลขในต่างประเทศของเราเนี่ยอยู่ที่ หกร้อย ล้านโดยประมาณนะครับเรามองไปอนาคตเนี่ยอีก ห้า ปีไปที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน เท่าตัวครับ โดยมองที่พม่าเป็นหลัก